ชื่นชมตัวเองบ้างนะ อย่ามองตัวเองไม่ดี อยู่หน้ากระจกแล้วคุณก็มองตัวเอง แล้วคุณก็ชื่นชมตัวเอง เอ้ย ฉันสวย ฉันน่ารัก คนนี้หล่อจริงๆเลยอะไรเงี้ย หลายๆคนอาจจะดู เอ้ย อันนี้บ้านะ ทำไมถึงชมตัวเองแบบนี้ แต่มันก็ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกให้เลยหลายๆคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างเข้มงวดกับตัวเอง อย่างที่ผมเป็นนะ ผมอาจจะรู้สึกว่าวันนี้ผมยังวิ่งไม่พอ ผมยังทำงานไม่อึดพอ ผมยังอ่านหนังสือไม่ครบ ผมยัง เอ่อเขียนไม่เก่งเท่าคนอื่น แล้วเราก็ติตัวเองตลอดเวลา แล้วก็มองตัวเองว่าทำไมมึงถึงไม่ฉลาดกว่าคนอื่นเขาอย่างนี้ ผมอยากจะบอกว่าหลายๆครั้งเราต้องรักตัวเองบ้าง รักที่ รักที่คนที่เราเป็น รักที่ การทำงานของเรา รักที่สิ่งที่ดีในตัวเรา แล้วก็ขอบคุณตัวเองบ้าง แล้วเมื่อเรารักตัวเองและขอบคุณตัวเอง ตัวเราเองจะกลับมาฟื้นฟูและแข็งแรงขึ้น เหมือนกับการที่เราเลี้ยงดู ลูกๆของเรา หรือเลี้ยงดูน้องๆคนหนึ่ง ถ้าเกิดเราให้ความรักเขา เขาก็จะเติบโตอย่างมีความสุข ตัวเราเองก็เหมือนกัน ถ้าเราให้ความรักตัวเอง ตัวเราเองก็จะเติบโตอย่างมีความสุข งั้นรักตัวเองบ้างนะครับ อย่าเข้มงวดตัวเองมากเกินไป แล้วเมื่อนั้นตัวคุณเองจะตอบแทนตัวเองด้วยการทำงานอย่างเต็มที่ ไม่ต้องห่วงครับ ทุกคนเป็นผู้นำแน่นอนครับ